สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับที่ 22 กรกฎาคมนะครับในด้านของวันนี้นะครับมีมวยชกกันที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับเป็นศึกมวยไทยพันธมิตรคู่มวยที่ว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับส่วนด้านของฟุตบอลนะครับช่วงนี้นะครับยังปิดในด้านของฤดูกาลอยู่นะครับทั้ง5ลีกใหญ่ทั้งพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษบุนเดสลีกาประเทศเยอรมันลีกเอินฝรั่งเศสลีกาของประเทศสเปนและเกาโซเซเรียอาของประเทศอิตาลีช่วงนี้ยังปิดฤดูกาลนะครับส่วนในด้านของฟุตบอลโอลิมปิกนั้นนะครับเมื่อแข่งขันผมก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ด้านของฟุตบอลชายโอลิมปิกนะครับกับในด้านของมหกรรมกีฬานะครับสำหรับมวลมนุษยชาติครับในด้านของกีฬาโอลิมปิกนะครับช่วงนี้ก็ลุยในด้านของมวยตู้กันก่อนครับในด้านของช่วงนี้นะครับ สำหรับในด้านของ การวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับทั้งมวยนะครับและฟุตบอลก็ดีผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬานะครับมวยพักยก168ด้วยนะครับสนอกสนใจครับรับข่าวสารข้อมูลวงการกีฬาครับทั้งมวยและฟุตบอลสามารถนะครับสมัครมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับกับกลุ่มกีฬามวยพักยก168ครับ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับเมื่อท่านสมัครแล้วนะครับท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสารวงการกีฬาครับทั้งมวยทั้งฟุตบอลนะครับจากผมเมธานะครับผมเมธารอท่านอยู่นะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองวันนี้กันเลยนะครับในด้านของมวยวันนี้นะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับคู่ที่1นะครับ วันพิชิตนะครับสมคิดดียิ่งวันนี้เจอกับทางเจ้า M16 บ้านแลมบ้ามวยคู่นี้เจอกันในพิกัดนะครับ102 ปอนด์นะครับในด้านของมวยคู่นี้นะครับวันพิชิตลดไป 0.8 ครับส่วนทางเจ้า M16 นี่ก็มาขาดไป 0.6 ราคาเลยเปิดทางพันพิชิตนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคา 3-2 ด้วยกันนะครับทางวันพิชิตนี่ครับถือว่าครบเครื่องด้านของหมัดเท้าเข่าศอกนะครับส่วนด้านของทาง M16 นะครับประเภทไฟเตอร์เปิดเกมเดินชนบูสู้ดียันห้ามยกนะครับวันนี้นี่ต้นๆนะครับถ้าเกิดว่าเอาไม่หย่อนเอาไม่ลุกนะครับวันนี้นี่ M16 เหนื่อยแน่นะทางตะวันพิชิตนั้นครับฝีมือจัดจ้านนะครับเตรียมเชิงแพรวๆนะครับมวยคู่ที่1วันนี้ผมชอบทางเจ้าวันพิชิตนะครับสมคิดดียิ่งครับคู่แรกวันนี้นะครับคู่ที่2ครับหยกเพชรนะครับจออาจารบุญนะครับวันนี้เจอกับทางเจ้าครับไทยพยัคฆ์นะครับต่อเยี่ยมสวนมวยคู่นี้เจอกันในพิกัด108 ปอนด์ครับหยกเพชรก็ลดไป 0.8 ทางเจ้าไทยพยัคฆ์ลดไป 0.4 มวยคู่นี้ราคาเลยเปิดทางเจ้าหยกเพชรเป็นต่อที่ราคาเสมอคู่ขี้สูสีครับมวยคู่นี้เป็นมวยทรงเดียวกันนะครับทางหยกเพชรนะครับมวยซ้ายสไตล์เตะซ้ายต่อยซ้ายจัดจ้านฝีมือคิดสมองมวยครบเครื่องส่วนทางเจ้าไฟพยัคฆ์ก็ฝีมือไอคินสมองมวยหลากหลายครบเครื่องเช่นกันก็เป็นมวยขวานะครับชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบกันมวยคู่นี้คู่ขี้สูสีครับส่วนตัวผมเมธานะครับยังรักยังชอบทางเจ้าไฟพยัคฆ์นะครับต่อเยี่ยมสวนนะครับมวยรองคู่ที่2นะครับและคู่ที่3ครับวันนี้นะครับเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์นะครับวันนี้เจอกับทางกล้าศึกนะครับสสมาคมมวยคู่นี้เจอกันในพิกัด108 ปอนด์ครับทางเจ้าเพชรเมืองกันนี่ก็ถือว่าเป็นมวยนะครับประเภทเปิดเกมเดินชนเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักแรง ส่วนทางเจ้ากล้าศึกนี่ก็ถือว่าเป็นมวยครับประเภทนะครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับขวางหน้าดันแทงวงในสกรูกดมายัดกดมาแทงแทงลึกแทงเจ็บนะครับราคาเรทเปิดทางเพชรเมืองกาญจน์นะครับต่อที่ราคา 54 เล็กกว่าก็จริงแต่อาวุธมวยหลากหลายนะครับและที่สำคัญหนักแรงทุกลูกด้วย มวยคู่ที่ 3 วันนี้ครับผมชอบทางเจ้านะครับเพชรเมืองกาญจน์ ช.5 พยัคฆ์ครับคู่ 3 วันนี้นะครับและในด้านของคู่เอกครับวันนี้นะครับคู่ที่ 4 ครับเดชอนันต์วอเวียงสะวันนี้เจอกับทางเจ้านะครับเปลวสีเงินครับมออันดามันมวยคู่นี้เจอกันในพิกัด 114 ปอนด์ครับเดชอนันต์นี่ลดไป 0.2 ครับทางเจ้าเปลวสีเงินนะครับลดถือว่าลดเยอะนะครับลดน้ำหนักไป 4 ปอนด์ด้วยกันครับมวยคู่นี้เดชเปิดทางเจ้าเดชอนันต์นะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคา 19 นะครับมวยคู่นี้นะครับชกกันกลางคืนแบบนี้นี่ผมดูว่านะครับมีสิทธิ์นะครับที่ทางเจ้าเปลวสีเงินนะครับจะสามารถนะครับกลับมาได้ถึงจะลดเยอะก็จริงแต่ว่ามวยชกกลางคืนครับดึกๆแบบนี้นะครับผมดูว่าน่าจะกลับมาได้ครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมชอบทางเจ้าเปลวสีเงินครับมออันดามันกับไปด้านของวันนี้นะครับอ่ะสรุปให้ทราบอีกครั้งครับ4คู่แรกวันนี้นะครับมวยศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองมวยจะเริ่มชกในช่วงเวลา 18:00 น.คู่แรกผมชอบทางนะครับวันพิชิตนะครับสมชิดดียิ่งคู่ที่ 2 ผมชอบทางไฟพยัคฆ์ต่อเยี่ยมสวน คู่ที่ 3ครับผมชอบทางเจ้านะครับเพชรเมืองกาญจน์ ช.5 พยัคฆ์คู่ที่ 4 ผมชอบทางเปลวสีเงินวออันดามันนะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดครับหลังถ่ายทอดสดครับวันนี้นี่ผมชอบทางเจ้านะครับพันโทครับผมชอบทางพันโทพีเคแสนชัยมันเจอทางเจ้าแสนรักเนี่ยผมดูว่าพันโทดีกว่านะครับและอีกคู่หนึ่งครับในด้านของวันนี้ครับที่ผมชอบนี่ผมชอบเรื่องของทางเจ้าหยกพยัคฆ์นะครับต่อเยี่ยมสวนวันนี้จะชนะทางเจ้าเพชรนาวีนะครับพยัคฆ์กันทรนะครับอ่ะวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้การวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับจากผมมวยหูเมธาพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ